แล้วมากันแล้วกับพี่เจมส์
เรียกได้ว่าคู่นี้คือคู่ที่หลายคนกำลังมารอคอยและจับตามองพี่โซเพราะว่านี่คือลูกสาวเราเอง
ถูกต้องขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับฟรีนเบคกี้
เบกกี้ เชิญเลยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่
เธอ
สวัสดีค่ะ
ะ
ดุจดั่งเจ้าหญิง
และเป็นแบบว่าเหมือนลอยมาเมื่อกี้เหมือนไม่ได้เดินมาเหมือนลูกลอยมา
เมื่อกี้หนูก้าวไหมคะหรือว่าหนูลอยมา
ก้าวอยู่ค่ะ
อะไรนะฮะอะไรนะฮะ สวย
สวยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่คือนิยามวันนี้เลย
ทักทายแฟนๆก่อนดีกว่าทั้งในฮอลนี้รวมถึงใน live streaming ด้วย
สวัสดีค่ะ ฟรีนนะคะ สวัสดีค่ะ เบกกี้นะคะ Hello guys Hello
ให้ airtime คนนิดหนึ่งเพราะว่าในขณะที่น้องกำลังทักทายเดี๋ยวแฟนคลับก็คือกรี๊ดกันแบบโอ้โหสุดฤทธิ์สุดเดชเลย
เลิศ ถูกต้อง
วันนี้มาเลยแบบเรียกว่ามาร่วมงานเดินพรมแดงกับ KAZZAWARDS 2023 รู้สึกยังไงบ้างลูกพี่ฟรีนดีกว่ามา
ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นเหมือนเดิม
ค่ะ
แบบครั้งนี้เป็นครั้งที่2แล้วค่ะ ก็ยังตื่นเต้นเหมือนเดิมอยู่ดี ดีใจมากๆค่ะ แล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ
เพราะว่าครั้งที่แล้วก็มาไปครั้งนึงแล้วก่อนที่ซีรีส์ของเราจะ on air ถูกไหมฮะแล้วเราก็ซีรีส์ on air จบแล้วแล้วก็มาเดินอีกครั้งหนึ่งแตกต่างกันไหมลูกรู้สึกไงความแตกต่าง
โอ้รู้สึกว่าครอบครัวเราเติบโตขึ้นเยอะมากๆค่ะ แล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตื่นเต้นสุดๆเลยค่ะคืนนี้
ไหนคือครอบครัวฟรีนเบคกี้บ้างคะ
ยกมืออ่ะยกมือสูงค่ะยกมือสูงค่ะ
โอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการพี่เจมส์อยากจะมอบขนให้น้อง
อ่ะลองดูไหมล่ะอ่ะมอบซีเฟิร์มอันนั้นนะอ่ะ
ให้เลย
ขอได้ไหมขอได้ไหม
ให้เลยให้ลูกเลย
เพราะว่าลูกถ้าลูกบอกว่าอยากได้อะไรนี่ให้หมด
ต้องได้เอางี้ถ้าลูกบอกว่าพี่โซหนูอยากได้ fur ได้ไหม
เบกกี้ไม่ได้พูด
เบกกี้อยากได้ไหมลูกเบกกี้อยากได้ไหม
เบกกี้อยากได้เฟอร์ค่ะ
ใส่เลยลูกสาวใส่เลยลูกสาวเอาไปเลย
ใส่
สวยไหม
สวยไหมคะ
แล้วนี่ใส่อยู่ตั้งนานไม่สวย
เมื่อกี้ มีแฟนคลับกระซิบมาบอกว่า
ยังไงฮะ
ตอนพี่โซใส่เหมือน fur แต่พอเบกกี้ใส่ทำไมเหมือนปีกนางฟ้า
ว้า
It's
ยฟรีนเห็นด้วยไหมฟรีนเห็นด้วยไหม
like an angel ใช่ไหมคะ
อยากได้
อะไรนะ
อยากได้
ฟรีนก็อยากได้
อยากได้ต่างหู
อยากได้ต่างหู
เดี๋ยวแป๊บนึงตอนเนี้ยพี่โซจะเปลื้องผ้าละเพราะฉะนั้นเราพอก่อน
ปลนปลน
มีพี่ๆในค่ายเดียวกันกระซิบมาแล้ว
กำลังมา
ว่าเอ้ยมาถึงแล้วนะ Idol Factory เพราะฉะนั้นตอนนี้นะขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับฟรีนและเบกกี
ตรงนี้ถูกมา แล้วแกะเลยเป็นไง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
้
ค่ะ
พี่เจมเอาไงอะ
เอาไงอ่ะ
ต้องใส่ต่างหูใหม่เลย
ไม่ได้แล้ว